กันพุ่นนะน้ำยังบ่มีอยู่ค่ะนี่ ต้องรอน้ำฝนอีก โอ้ยสุดยอดหน่อไม้คุณยายไรเด้อค่ะเพิ่นเผาไว้เนาะค่ะเนาะ มะโมมาแตรงหน่อไม้คุณยายไร โอ้ยเพิ่นกำลังขึ้นกระลายค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้ดองเนาะค่ะเนาะเป็นหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะ โพดโพมะโมมาแตงค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ดับง่ายหรอกค่ะ หน้านี้หน้าฝนเนาะค่ะเนาะนี่ เบิ่งแต่ละหน่อค่ะแต่ละหน่อแต่ละหน่อ กำลังขึ้นค่ะนี่ กำลังขึ้นกำลังขึ้น ทั้งใหญ่ทั้งยาว ตัวนี้ยาวแล้วยายไรไปเอามีดกันเพื่อนๆ เผาไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่เผาวันนี้วันนี้หยุดพักผ่อนตั้งแต่ไม่ได้พักผ่อนแล้วค่ะเพื่อนๆนี่หน่อไม้คุณยายไรกำลังเกิดค่ะ โอ้ ได้ก็สิตัดไปทำในพุ่นเนาะค่ะเนาะพุ่นนะ กำลังเกิดหลายค่ะเพื่อนๆยายไรก็ย่างเลาะสวนยายไรปลูกไว้เลาะ หัวเลาะห้าวเลาะเพื่อน กำลังออกหลายค่ะเพื่อนๆเอ้ย ได้ก็จะเอาไปทำหน่อไม้ดองไว้เนาะค่ะเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ตัวนี้ยาวแล้วยายไรไปเอามีดกันเพื่อนๆ เผาไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนี่เผาหน้ากันพุ่นนะน้ำยังบ่มีอยู่ค่ะนี่ ต้องรอน้ำฝนอีก โอ้ยสุดยอดหน่อไม้คุณยายไรเด้อค่ะเพื่อนมะโมมาแตรงหน่อไม้คุณยายไร โอ้ยเพิ่นกำลังขึ้นกระลายค่ะเพื่อนๆค่ะหน่อไม้คุณยายไร พุทโธมะโมมาเตงกำลังขึ้นหลายเลยค่ะเด้อ บ่มีเวลาได้ดูแลค่ะหน่อไม้คุณยายไร พุทโธมะโมมาเตงกำลังขึ้นหลายเลยค่ะเด้อ บ่มีเวลาได้ดูแลหน่อไม้ดองเนาะค่ะเนาะเป็นหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะ โพดโพมะโมมาแตงค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ดับง่ายหรอกค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆดูดูค่ะเพื่อนๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งอะไร ไปแต่โลกก้าดำหน้าเลยเพื่อนๆหน่อไม้อะไร ทั้งใหญ่ทั้งยาว ไปสนใจไปทำหน่อไม้ดองไปพุ่นเนาะค่ะเนาะพุ่นนะ กำลังเกิดหลายค่ะเพื่อนๆอะไรก็ย่างเลาะสวนอะไรปลูกไว้เลาะ หัวเลาะห้าวเลาะ ขอสร้างได้ได้ด้วยเด้อเพื่อนๆ นะคะ ไปทำหน่อไม้ดองเด้อค่ะเด้อ ติดต่อยายไลเด้อค่ะเด้อ ใครสนใจติดต่อเอาหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ดองเด้อค่ะเด้อ หลายค่ะเพื่อนๆปุ่นนะ โอ้ยเป็นคู่ๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ ปุ่นนะ ผู้ใดสนใจต้องการลั่งขึ้นก็หลายเด้อเพื่อนๆเยอะแยะ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย เมนูหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้คุณยายไล กำลังออกหลังค่ะหน่อไม้คุณยายไล พุดโพหมอมาเตงกำลังขึ้นหลายเลยค่ะเด้อ บ่มีเวลาได้ดูเลยมะโมมาแตงหน่อไม้คุณยายไล โอ้ยเพื่อนกำลังขึ้นกระลายค่ะเพื่อนๆ เอาไว้เลยนี่ ขึ้นสูงแล้วค่ะยายไรบ่มีเวลาได้อันหลายค่ะเพื่อนๆปุ่นนะ โอ้ยเป็นคู่ๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ ปุ่นนะ ผู้ใดสนใจต้องการ สวัสดีค่ะสวัสดีวันหยุดเด้อมื้อนี้เด้อเพื่อนๆ วันหยุดแต่ยายไรไม่ได้หยุดเด้อเพื่อนๆเด้อ ดูค่ะเพื่อนๆดูดูค่ะเพื่อนๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งส่วนได้ไรนี่แหละค่ะเพื่อนๆพูนะ ยายไร ไปแต่ลูกก้าดำหน้าเลยเพื่อนๆหน่อไม้ยายไร ทั้งใหญ่ทั้งยาว ไปสนใจไปทำหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองนะคะเนาะเป็นหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะ พุดโพมะโมมาแตงค่ะเพื่อนๆไม่ได้ดำง่ายหรอกค่ะติดโตที่ยายไรด้วยค่ะเด้อ โพดโพงค่ะหน่อไม้คุณยายไร พุดโพมะโมมาแตงกำลังขึ้นหลายเลยค่ะเด้อ บ่มีเวลาได้ดูเลยหลายค่ะเพื่อนๆปุ่นนะ โอ้ยเป็นคู่ๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ ปุ่นนะ ผู้ใดสนใจต้องการยายไร ไปแต่ลูกก้าดำหน้าเลยเพื่อนๆหน่อไม้ยายไร ทั้งใหญ่ทั้งยาว ผู้ใดสนใจไปทำหน่อไม้ดอง หน่อไม้คุณยายไร กำลังออกหน้ากันคนนะน้ำยังบ่มีอยู่ค่ะนี่ ต้องรอน้ำฝนอีก โอ้ยสุดยอดหน่อไม้คุณยายไรด้วยค่ะเพื่อนอิดเนาะค่ะเนาะ มะโมมาแตงหน่อไม้คุณยายไร โอ้ยเพื่อนกำลังขึ้นกระลายค่ะเพื่อนๆ เอาไว้เลยนี่ ขึ้นสูงแล้วค่ะยายไรบ่มีเวลาได้ติดต่อที่ยายไรด้วยค่ะเด้อ โพดโพ โอ้ยบ่ได้มาทำความสะอาดเพิ่นยายไรว่างมันจะมาทำความสะอาดตัดแต่งกิ่งเพิ่นใหม่เด้อเพื่อนๆเด้อ หน่อไม้ค่ะหน่อไม้ หน่อไม้คุณยายไร กำลังออกแล้วเข้าป่าหาหน่อไม้ไปเผาก่อนนะเพื่อนๆโอ้ยยายไรรุด บ่ได้ดูแลสวนเนาะเพื่อนๆเนาะเบิ่งมาเบิ่งหน่อไม้คุณยายไรปลูกไว้นี่ ยาวโอ้ยเนาะ จะได้จะได้เอาไปเผาเด้อค่ะเด้อ จะไปทำเผาไว้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่ง หลายค่ะเพื่อนๆปุ่นนะ โอ้ยเป็นคู่ๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ ปุ่นนะ ผู้ใดสนใจต้องการติดต่อที่ยายไรเด้อค่ะเด้อ โพดโพ หน่อไม้คุณยายไร กำลังออกเลยเพื่อนเนาะค่ะเนาะปุ่นนะ กำลังเกิดหลายค่ะเพื่อนๆยายไรก็ย่างเลาะสวนยายไรปลูกไว้เลาะ หัวเลาะห้าวเลาะเพื่อนเนาะค่ะเนาะปุ่นนะ กำลังเกิดหลายค่ะเพื่อนๆยายไรก็ย่างเลาะสวนยายไรปลูกไว้เลาะ หัวเลาะห้าวเลาะหลายค่ะเพื่อนๆปุ่นนะ โอ้ยเป็นคู่ๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ ปุ่นนะ ผู้ใดสนใจต้องการเพื่อนเนาะค่ะเนาะปุ่นนะ กำลังเกิดหลายค่ะเพื่อนๆยายไรก็ย่างเลาะสวนยายไรปลูกไว้เลาะ หัวเลาะห้าวเลาะลั่งขึ้นก็หลายเด้อเพื่อนๆเยอะแยะ เยอะแยะเด้อเยอะแยะเลย เมนูหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ หลายค่ะเพื่อนๆปุ่นนะ โอ้ยเป็นคู่ๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ ปุ่นนะ ผู้ใดสนใจต้องการ หน่อไม้คุณยายไร กำลังออกแล้ว ดูค่ะเพื่อนๆดูดูค่ะเพื่อนๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งล่างขึ้นก็หลายเด้อเพื่อนๆเยอะแยะ เยอะแยะเด้อเยอะแยะเลย เมนูหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะสวัสดีวันหยุดเด้อมื้อนี้เด้อเพื่อนๆ วันหยุดแต่ยายไรไม่ได้หยุดเด้อเพื่อนๆเด้อ ไปทำหน่อไม้ดองเด้อค่ะเด้อ ติดต่อยายไรเด้อค่ะเด้อ ใครสนใจติดต่อเอาหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ดองเด้อค่ะเด้อ ไปทำหน่อไม้ดองเด้อค่ะเด้อ ติดต่อยายไรเด้อค่ะเด้อ ใครสนใจติดต่อเอาหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ดองเด้อค่ะเด้อ วันนี้วันนี้หยุดพักผ่อนตั้งแต่ไม่ได้พักผ่อนแล้วค่ะเพื่อนๆแม่หน่อไม้คุณยายไรกำลังเกิดค่ะ โอ้ ได้ก็สิตัดไปทำในพุ่นเนาะค่ะเนาะพุ่นนะ กำลังเกิดหลายค่ะเพื่อนๆอะไรก็ย่างเลาะสวนอะไรปลูกไว้เลาะ หัวเลาะห้าวเลาะหลายค่ะเพื่อนๆพุ่นนะ โอ้ยเป็นคู่ๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ พุ่นนะ ผู้ใดสนใจต้องการเพื่อน กำลังออกหลายค่ะเพื่อนๆเอ้ย ได้ก็จะเอาไปทำหน่อไม้ดองไว้เนาะค่ะเนาะ ไปอะไร ไปแต่โลกก้าดำหน้าเลยเพื่อนๆหน่อไม้อะไร ทั้งใหญ่ทั้งยาว ผู้ใดสนใจไปทำหน่อไม้ดองเอาไว้เลยนี่ ขึ้นสูงแล้วค่ะยายไรบ่มีเวลาได้เผาไว้เนาะค่ะเนาะ หน้านี้หน้าฝนเนาะค่ะเนาะนี่